ต่อ โอ้โห
สวัสดีครับ
อ่าอืมเงาดีมากเลยเนี่ย ถ้าเราลบมานี่คือเบิ่มแน่ ฮะฮะ ฮะ โอ้ยลุงมึงเปิดร้านตัดผมให้กูได้แล้วมั้งเนี่ยมึงดูสิมึงดูสิอะไรเนี่ยมียาวยันตูดแล้วนะเฮ้ยมึงยังไม่ตัดอีกเหรอฮะมึงเปิดร้านตัดผมให้กูเดี๋ยวนี้เฮ้ย เร็ว สวัสดีทุกคนนะครับผมน้องครับปิ๊กกีกับปั๊ม แหมช่วงนี้มันเหมือนว่างจนเหมือนกูตกงานแหละ <laughs> ไม่รู้กูตกงานหรือเปล่าไอ้เหี้ยมันว่าง ช่วงนี้ก็แม่งก็มีแต่เรื่องตึงๆงั้นเลยโดยเฉพาะเรื่องตัดผมกูเจอได้เรื่องเครียดๆจริงๆก็ต้องมีเกมมาคลายเครียดกันหน่อยดีกว่านะสำหรับคลิปนี้เนี่ยไปเจอเกมเกมหนึ่งมามันเป็นสโลแกนแค่ลบโลกก็เปลี่ยน งงงงอะดิเดี๋ยวมึงก็รู้ว่ามันคืออะไรนี่มึงดูเปิดมาแม่งเป็นอย่างนี้เลยแค่คุณลบโลกก็เปลี่ยนให้เราลบหนวดใช่ไหม ไหนลองลบหนวดมันดิ อ๋อนี่ไงลบหนวดจริงๆด้วย อ่ะ อ๋อ นี่ไงเห็นไหมแค่คุณลบโลกก็เปลี่ยนกูอยากมาลบผมกูจริงๆเลยตอนนี้ยาวชิบหายเลย แต่ถ้าเราจะเล่นเกมนี้เนี่ยเราต้องเข้าธีมด้วยนะเพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างใช้หัวคิดเราก็จะใส่แว่นเฮ้ยดูเป็นคนมีความรู้ขึ้นมาเลยไวยนนท์ดูนี่ จัดมาดิให้กูลบอะไร Make the flower เอ่อ happy ทำให้ดอกไม้มีความสุขเลยมึงรดน้ำต้นไม้มันไหม ว่าน้ำแห้งหรือเปล่าเมฆเหรออ๋อลบเมฆ เออโคตรง่ายเลยเกมเฮียอะไรเอาอะไรมากูเล่นเนี่ย Where is the money เงินอยู่ที่ไหนเฮ้ยอยู่นี่หรือเปล่าแป๊บนึงลองลบก่อน นี่ไงเงินอ้าวนี่มีตำรวจ
Are you sure about that?
มันอยู่ที่ไหนแล้วเราก็ต้อง ลบแค่ตรงนี้ อ่ะเนี่ยเสร็จแล้ว <laughs> เฮียอะไรวะ Summon the Jinn โดยการทำความสะอาดเนี่ยนะอ่ะกูลบให้ เออเฮ้ยเฮียมันง่ายถูกวะเกมเฮียอะไรเนี่ย โอ้โหเฮียแม่งนี่มันสภาพเดียวกับกูเลยเนี่ยสีน้ำเบอร์เกอร์สีมะเลยเดี๋ยวเบอร์เกอร์อ๋อมันบอกให้ลบยอด rocket หรอกูว่ามันน่าจะลบให้หมดเลย อ๋อนี่ไง โอเคกลายเป็น rock and roll อย่างเงี้ยเหรอแนวเมทัลกันเหรอ โอ้โห เฮีย Have to make safe ลบ อืมอะไรวะเฮียเริ่มแปลกแล้วโอ้โหน่าจะต้องลบรั้วนะอันนี้เฮียนี่โคตรง่าย มึงก็ไม่เด็กเลยอ้าวไอสัตว์ ไอ้เชี่ยแม่งพีคอยู่อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยกูรู้มึงขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ยไอ้สัตว์ตัดหญ้าเอาไปสองไว้ พุสโตอะ watermelon โอ้โห เมลอนนะ คือเรือนะอะไรเบิ่มเลย คือมึงซ่อนเมลอนไว้ตรงนั้น อุ้ย mirror mirror on the wall กระจกจ๋าใครงามที่สุดในปัตตภี <laughs> คุณคุณนั่นเนี่ยนี่เนี่ย เฮียอะไรวะ เฮียอะไรวะเนี่ย <laughs> กูเองแหละ พวกกูควรถอดแว่นไหมสันแม่งคิดว่าต้องใช้หัวเยอะกูก็อุตส่าห์ใส่แว่นถอดแม่งเลยตึงตึงตึงเออ have the bus to die ช่วยลดเหรอ กูช่วยมึงยังไงวะให้กูลบถ้ำเลยไหม ลบถ้ำได้ไหมเอาไม่ได้เว้ย งั้นลบรถแล้วกันอืมเอาเฮียลบได้อะไรเนี่ย เฮียอะไรเนี่ยถ้าเราลบแค่นี้อ่าแล้วปล่อย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ กูว่าเริ่มแล้วแหละเฮียแค่มึงลบโลกก็เปลี่ยนกูว่ามันเริ่มเอาจริงแล้วว่ะ make her cry ทำให้มันร้องไห้เหรอ เฮ้ยเฮียกูทำไงวะ ลบหน้ามันอย่างเงี้ยเหรอต้องลบของของขวัญ อ๋อนี่ไง เฮียอะไรเนี่ยหัวหอมบ่ใช่ป่ะ มันร้องไห้เลย ไปไปไปมึงอะไปไกลเลยไปเล่นตรงนู้นนะ Have listen to the music อืมช่วยเขาฟังเพลงเหรอโหแล้วแม่งสายมึงพันกันอย่างเงี้ยนะทำไงเดี๋ยวลบหูฟังเหรอ อุ้ยไม่ได้เว้ย เฮ้ยเราลบแต่สายก็พอนี่ ทำเป็นแบบไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าบลูทูธนะโอ้ย เฮียได้ด้วยเหรอวะ <laughs> เมียของคุณกำลังซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้เหรอ อืมมึงซ่อนอะไรกูได้อีเมียลองลบตรงนี้เฮ้ย กลัวแปลกๆละลบประตู ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยไม่ใช่เว้ยพื้นอ๋อโอ้โห โห ก็เธอนั้นเป็นนางแมวยั่วสวาทไม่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 ตรงเป้านั้นมันมันสูงเกินไปกูว่าไม่ใช่นะมึงหยุดเลย หยุดมึงหยุดเลย Modern Night It นี่เนี่ยลองลองลองลบแบบเออเขาเรียกว่าอะไรวะที่เสียบปลั๊กอ่ะ เอาไม่ใช่แล้วอ่ะเอาเอาลบนี้มือมือลบมือ เอานี่ก็ไม่ใช่เอาลองลบเฉพาะเครื่องนี้ดิ เอานี่ก็ไม่ใช่เอาเฮียอะไรวะเนี่ยอันเนี้ยคืออะไรวะลบสายไฟดิ ไม่ถูกลบตรงนี้ไม่ได้เอาลบตรงนี้หมดเลยแล้วก็ ว่าให้เหลือแต่ไอ้นั่นอะไอ้เครื่องดูดอะอ๋อ กูว่าแล้วเห็นไหมไอ้เฮียเครื่องดูดอัตโนมัติไง <laughs> ทำไมไม่เคยเห็นไม่ได้ The Little Monster ดิวอ่ะลองลบตรงนี้ โอ้โห มึงสักร้านไหนเนี่ยมึงเอายางลบมาลบเดี๋ยวนี้เลยนะว่ามึงลบรอยสักมึงดีกว่านะแล้วก็ไปเปลี่ยนร้านไปดูพาไปส่องไปด้วยโอ้ยแม่งปวดหัวเลยคุย เฮ้ โอ้ยไปจะนำจะจะแดกฉันไปจะนำกำลังจะแดกเลยเราลองลบครีบมันดูไหม เฮ้ยไม่ได้เว้ยเฮียแค่ลบครีบมันก็จะไม่กลัวไงเพราะว่ามันมองไม่เห็นครีบครีบฉลามมันกลัวครีบฉลามอืม ฮึ ฮึ กลายเป็นปลาปัญญาอ่อนเนี่ยนะ โอ้ยกูยังเลยเหี้ยคนน่ากลัวเลยปัญญาอ่อนแขนขวารูดอ๋อแขนขวาแพ้ใช่ป่ะอ๋อเราต้องทำให้มันเป็นกรรไกรเว้ย ไม่อยากไม่อยากอันนี้อ่ะลบอันนี้ออกจึ๊บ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  นี่ นี่กูก็ดูฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหม ไม่ธรรมดานะครับ ตัว โอ้โห
สวัสดีครับ
อ่าอืมเงาดีมากเลยเนี่ย ถ้าเราลบมานี่คือเบิ้มแน่ ฮะ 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 อ่ะลองลบงี้แล้วกันได้ไหม ฮะ ได้ อะไรวะเนี่ย What is missing อืม อะไรกันนะ อ๋อเงา แค่แค่แค่นี้ ไอ้เหี้ยมันมันง่ายไปเรื่อยเลยวันนี้เกมเหี้ยเนี่ยฮะ โอ้โหมาแล้วเหี้ย have to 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 win เราลองลบยางมันไหม โอ้เหี้ยลบได้ด้วยโอเคลบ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 เฮ้ยไม่ได้ลบลบอันนี้ดินี่ก็ไม่ได้เว้ยเอาลองลบให้หมดเลยถ้าเต่าขี่สเก็ตอะมันจะชนะนะเว้ย เนี่ยต้องให้กระต่ายมันกระโดดเอง เหี้ยลบเอ้าเฮ้ย อะไรวะเนี่ย อ๋อไอ้เหี้ยมันวิ่งเลยไม่มีเส้นชัยไงไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ยกูปวดหัว โอ้โหแม่งแปดสิบเจ็ด อะไรอยู่อีกวะเนี่ยฮะ Get the bear warm ทำให้หมีหายหนาวเหรอใส่เสื้อโอ้โหเหี้ยเดี๋ยวนะ ว้าว สีชมพูด้วยนี่บอกว่าเมฆมันบังอยู่เนี่ย อืมนี่ไงแดดออกแล้วแดดออกแล้วก็ต้องให้มันเข้ากับบรรยากาศนะ เอาไม่ถูกว่ะเหี้ย อะไรวะเนี่ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย มีหน้ามันคืออะไรอะหรือว่าเราจะลบลบแค่เสื้อมันวะ นี่หรือเปล่าทำเป็นกางเกงไง อย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยไม่ใช่เหี้ยอะไรวะเนี่ยเอาลบมึงลบแต่กางเกงอะไรอ่ะอ่ะกูลบกางเกง <laughs> โอ้ยเหี้ยพยายามไว้ไปไอ้เหี้ยไม่งอะไรวะเนี่ยมันคืออะไรอ่ะเหี้ยนี่แม่ง เหี้ยยากกว่ากูดูเฉลยมึงนะไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหี้ยไอ้เหี้ยด่านนี้วิวเยอะมากมึงดูคนมาดูว่ามันแก้ไงเห็นไหม ไอ้เหี้ยเนี่ยยากจริงมันคือเหี้ยอะไรวะขอดูไปนึงนะลองดูนะมันเหมือนว่ามันค่อยๆลบหน้า ค่อยๆลบหน้า ไอ้เหี้ย อาย ควายเดี๋ยวนะคือ <laughs> มันเหี้ยในคลิปนี้วิวแสนแปด เฉพาะด่านเหี้ยนี่วิวแสนแปด แม่ ปวดหัวนี่เหี้ยด่านเมื่อกี้นี่โอ้โหแม่งวิน วินนี่คืออะไรคือมึงจะให้ใครชนะวะ อ่ะเนี่ยชนะแล้ว ไม่ได้อ่ะอันนี้ไม่ใช่เหรอ เลิฟอ่ะลบแม่หมดเลย อ๋อ เฮียหลังๆเริ่มหลุดแล้วอ่ะตอนเนี้ยเริ่มหลุดแล้วแม่งแค่มึงลบโลกก็เปลี่ยนจริงๆโอ้โหแม่ง Predator ล่าปลาเหรออ่า อ่า อืมไม่ใช่น่าจะต้องให้มันพอดีคำมาแหละอันเนี้ยอันนี้ไม่น่ายากเท่าไหร่ เฮ้ยไม่ใช่หรอวะเนี่ยเขย่าหน่อยดิ อืมเขย่าเรื่อยๆเหรอ อืมลองลบตรงนี้นะ เฮียอันนี้ก็ยากนะเนี่ยคืออะไรวะ <laughs> เอาดูดิเฮียไม่ไหวแล้ววะคืออะไรวะงงวะ อ๋อ ไอ้เฮียเข้าใจแล้ว กูเข้าใจแล้วนี่ มันบอกให้ทำงี้ เนี่ย เฮีย เฮียอะไรวะเนี่ย โอ้กูปวดหัวเฮียไม่กูปวดหัวไอ้สัสคืออะไรวะเนี่ยมา ด่านที่หนึ่งร้อยแล้ว มันเป็นคนนั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ยเป็นคนจริงๆเนี่ย เอ๊ะฉันได้ดอกไม้เธอ ฉันไม่ได้เป็นผีหน่อย เอาดอกไม้ของฉันไป เฮ้ โอ้ยเหี้ยไว้ครบด่านที่ร้อยปวดหัวตึบเลยกู <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าสำหรับ อ๋อโอเคกูพักก่อนแล้วกันเกมนี้แม่ง หลังๆมานี่ก็ เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยเล่นกูปวดหัวเหมือนกันนะเนี่ยใช้ได้อยู่นะเกมนี้เนี่ยแค่มึงลบโลกก็เปลี่ยนเป็นยังไงกันบ้างครับใครที่ดูจนจบแล้วเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ข้างล่างกันด้วยแล้วกันนะครับกดติดตามด้วยแล้วกันแล้วใครอยากดูด่านต่อไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆแล้วกันขอสัก สองพัน ไลค์ก็พอแล้วเกมนี้ฮ่าตึงเหลือเกินหลังๆแรกๆก็เริ่มสนุกคลายเครียดแล้วหลังๆไม่กูเริ่มเครียดแล้วฮะเกมนี้เนี่ยเอาโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกันนะจ๊ะ